สุดท้ายเราจะเหมือนน้องคนนี้หรือเปล่ารอดูนะครับ โลแลนนะครับอโรมาครีมปิดผมขาวสี dark mahogany golden blonde เบอร์ L ยี่สิบสี่ เดี๋ยววันนี้จะลอง สีย้อมผ้าอันนี้นะครับเอ้ย
หอมผม
สีย้อมผมอันนี้นะครับก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวขอตัดผมก่อนนี่ดูนี่ มาดูกล้องมาดูใกล้ๆได้ไหม นี่เพียบนะครับผมขาว เดี๋ยวจะตัดแล้วย้อมให้ดูข้างบนมีป่ะ
เยอะแยะ
ข้างบนมีประปราย เดี๋ยวดูนะจ๊ะนี่นี่นี่ตัดผมเสร็จแล้วครับชีวิตวัยกลางคนมันก็ลำบากแบบนี้นะครับต้องมีกิจกรรมเพิ่มขึ้นมาก็คือตัดผมแล้วก็ย้อมผม วันนี้ตัดผมด้วยคีเม่ เค เอ็ม หนึ่งเก้าเก้าหก แล้ววันหลังจะรีวิวให้ฟังนะครับว่าเป็นไงท้ายเราจะเหมือนน้องคนนี้หรือเปล่ารอดูนะครับในกล่องเนี่ยมันจะมีนี่ oxidant cream อันนี้สี color cream และอันนี้อะไรไม่รู้ครีมนวดและแถมแปรงมาหนึ่งอันแค่นี้นะครับจากนี้ก็จะเริ่มย้อมเดี๋ยวขอไปสระผมก่อนนะครับ
ดูหงอกด้วย
ดูงอก่อนมา โอ้ ปะถ้าดูจากคู่มือนะครับอย่างแรกคือต้องเอาไอ้เนี่ยใส่ก่อนเคราตินคอลลาเจนอะไรสักอย่างเนี่ยรูปไล้ผมเป็นช่อๆอ่ะเริ่มกันเลยอ่าใส่สีก่อนไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะย้อมให้ภรรยาบ้างย้อมไหมจ๊ะที่รักอัตราส่วนต้องเท่ากันป่ะมันก็ต้องเทสองกล่องสิจ๊ะจะได้รู้ว่าเข้ากันหรือเปล่า
มืออาชีพ
มืออาชีพครับเสร็จใช่ป่ะ เสร็จยังจ๊ะที่รักแค่เนี้ยจะพอภรรยาบอกผมเท่าหมอยก่อนอื่นเอาอันนี้ใส่ก่อน
เสร็จแล้ว
Pre-Color Serum Keratin and Collagen เร็วเร็วเร็วหอมครับหอม
พอแล้วแหละ
อือหือ เดี๋ยวจะมีไอรีวิวยาปลุกหนวดนะครับเพิ่ง ใส่ตะกร้าไว้แล้วแต่ตังค์ไม่พอเดี๋ยวสั่งซื้อ ปลุกไหมจ๊ะ
ไม่ เริ่มเลย
เออเริ่มป้ายมันเริ่มตั้งนานแล้ว เดี๋ยวล้างผมเดี๋ยวล้างอีกก่อนเหมือนจะไม่ออกเลยเนี่ย โอ้ยโอ้ยเฮ้ย เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปรอดูอีกทีนะครับตอนมีแสงว่ามันจะออกสีหรือเปล่าเนี่ย ตรงนี้น่าจะออกสี วันนี้ออกมาวิ่งออกกำลังกายครับตอนสายๆมารอแดดปรากฏว่าแดดไม่มีน่าเสียดายมากก็ให้ดูผมเลยแล้วกัน มันสีมันก็ออกอยู่นะมันก็ติดอยู่อะสีมันก็ติดอยู่นะแต่ว่าอีตรงที่เป็นผมงอกอะมันจะไม่เหมือนตรงที่เป็นผมดำสีมันจะ contrast กันเยอะมากจนมองออกเลยลักษณะของผมงอกที่ถูกย้อมไปนะครับมันจะเป็นเหมือนแท่งสีน้ำตาลใสๆอะแทนที่มันจะเป็นแท่งสีน้ำตาลทึบเดี๋ยวเย็นนี้ย้อมซ้ำอีกรอบนึงตอนนี้เราจะทำสีซ่อมทำสีทับที่ทำไว้เมื่อวานนะครับเพราะว่า เมื่อวานไม่ค่อยออกตรงที่เป็นงอกมันก็จะเป็นงอกแบบเรืองแสงไม่ได้ออกเป็นสี dark mahogany แบบนี้โอ้ เออเริ่มเหมือนแล้วเนี่ยปุ๊ เดี๋ยวถ้ามันสียังไม่ออกเราก็จะต้องมีรอบสามเวลาผมถ่ายคลิปนี้ก็จะมีแม่ผมมา พยายามมาเข้าฉากตลอดนะครับ นี่ครับนี่คือผลของการย้อมทับรอบสองงอกก็ไม่ค่อยมีละเดี๋ยวผมแกะนี่ก่อนอย่างแรกเราก่อน นี่ สีก็ไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับ ต้องเจอแดดจัดๆถึงจะเห็น ต้องออกแดดอะมันถึงจะสะท้อนแสง ก็นี่แหละครับสี mahogany dark mahogany ไม่ค่อยออกเลยเนาะ